สนุกจังเลยอ่ะโอ้ท้องกำลังร้องหิวจัง นั่นเสียงอะไรนะน้องเคกกำลังร้องไห้ อดทนไว้นะพี่สาวกำลังวิ่งไปแล้ว ดูเหมือนว่าจะมีคนหิวล่ะถึงเวลาของฉันแล้ว ครั้งนี้ต้องได้ผล แค่เพิ่มสิ่งนี้ก็สำเร็จแล้วล่ะ นั่นใครกำลังร้องไห้กัน หลานสาวปู่กำลังมาแล้วรอก่อน หิวหิวหนูหิวมากๆเลยอะ และนี่คือแบบทดสอบแรกหนูอยากกินสลัด ดูให้ดีๆนะ และตอนนี้ก็ลุยเลย สลัดงั้นเหรอง่ายมาก พี่สาวทำได้ ไม่มีปัญหา งั้นก็เริ่มจาก ต้องปลูกผักละเราต้องใช้ดินด้วย จากนั้นก็เทลงไป ต่อจากนี้ก็ เอาเมล็ดออกมา แล้วก็ฝังลงดินแบบนี้เลย ใช่แล้ว เรียบร้อย ที่เหลือก็แค่ต้องรดน้ำให้ชุ่ม ดูสิ ผักของปู่เป็นผักที่ธรรมชาติมากเลยเห็นไหม ปู่คะมีน้ำรั่วนะคะ อะไรเหรอ โอ้ย ทำยังไงดีอะ ใช้ศอกเช็ดก็ได้แล้วล่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วผักสลัดของปู่เป็นยังไงบ้างล่ะ โอ้ว้าวมันโตเร็วมากเลย ใช่แล้วนี่แหละที่เราต้องการ ได้เวลาเก็บเกี่ยวกันแล้ว แค่ต้องใช้กรรไกร ตัดใบจากยอด แล้วก็เสิร์ฟอย่างสวยงามบนจานได้ และนี่คือขนมปังสดใหม่ ได้เวลาหั่นมันแล้ว อร่อยน่ากิน ไปที่สลัดเลย
Okay.
และแน่นอนจะไม่มีถั่วได้ยังไงล่ะ โดยเฉพาะในซอสมะเขือเทศด้วย เทลงจาน สวยงามมาก และนี่คือไดโนเสาร์ที่ทำให้จานนี้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น โอ้ใช่แล้วนี่คือวิวทิวทัศน์ชัดๆเลยที่ฉันเข้าใจ เอาล่ะเราต้องไม่น้อยหน้า นี่แหละผักสดของฉันใส่ลงไปในจาน ต่อไปก็หัวหอม ก่อนอื่นต้องปอกเปลือกก่อน เอาไม่นะน้ำตาไหลเลยอะ โอ้จริงด้วยต้องสวมหน้ากากป้องกันก่อน เขายังชั่ว ตอนนี้ก็มาตกแต่งสลัดต่อกันเลย โอ้ใช่แล้วนี่แหละมันสวยมากน้องเคต้องชอบแน่นอน
Awesome!
นี่เขาเรียกว่าตกแต่งงั้นเหรอเดี๋ยวฉันทำให้เธอดูว่าจริงๆมันต้องเป็นยังไง ใส่ครีมลงไปเล็กน้อยบนจาน จากนั้นก็ใช้ช้อนวาดให้สวยงาม ต่อไปก็ตาของเครื่องปั่น เปิดฝา และใส่ขนมปังดำลงไป เปิดโหมดแรงสุด จากนั้นก็เทขนมปังบดลงบนครีมเปรี้ยว
I've got it!
แบบนี้แหละเทให้ทั่วเลย ลาก่อนที่ปั่น แต่ยังไม่หมดนะ จันหัวไชเท้าได้ยังไงล่ะ จริงด้วยที่หั่นระดับมืออาชีพของฉัน ไม่ว่าจะเป็นหัวไชเท้าแตงกวา หรือแครอทก็หั่นได้การตกแต่งอย่างปานีตต้องใช้แหนบช่วย ค่อยๆจัดลงจานอย่างสวยงาม ใช่แล้วล่ะแบบนี้ จากนั้นก็ผักชีโรยหน้าสักเล็กน้อย สมบูรณ์แบบ
Awesome!
เคทได้เวลาลองแล้วจ้ะ โอ้ว้าวทุกจานดูสวยงามมากแล้วไดโนเสาร์ตัวนี้คืออะไรมันกินได้ไหมอะ อืมไม่มันกินไม่ได้โอ้ช่างเถอะ แล้วนี่กินได้ไหม
Oh, come on!
โอ้ยมันคือขนมปังแล้วก็ถั่วเย็นๆน่ะ ปู่คะจานนี้มันแย่มากเลย โอ้จานนี้น่ารักจังเลยอะหนูจะลองดู ดูน่ากิน อืมแต่รสชาติไม่อร่อยเลยอะ โทษทีนะพี่สาว อ๋อแล้วนี่คืออะไรอะ มาลองกัน เอ้ยมันแย่มาก อาหารของทุกคนไม่อร่อยเลยอะ ตอนนี้หนูยังหิวอยู่ดี เอาล่ะครั้งนี้หนูอยากกินไข่ดาว หนูหวังว่าทุกคนจะทำได้ดีกว่าเดิมนะ งั้นก็ลุยกันเลย ไข่ดาวเยี่ยมเลย สำหรับฉันมันง่ายมากพี่จะไม่ทำให้น้องผิดหวัง ก่อนอื่นฉันต้องการน้ำมัน เทน้ำมันลงกระทะ เยี่ยมไปเลย
Awesome!
จากนั้นก็ใช้แม่พิมพ์ซิลิโคนสำหรับไข่ มันน่ารักมากเลย ตอนนี้เราต้องแยกไข่แดงออกจากไข่ขาว แล้วก็มันง่ายมาก โวล่า ใช่แล้ว ไข่แดงจะเป็นดวงตาของกระต่ายน้อย เยี่ยมมาก ส่วนไข่ขาวจะเป็นที่เหลือ โอ้ใช่แล้วมันออกมาน่ารักมากเลยอะ แบบที่ฉันต้องการ
Amen.
แล้วคุณปู่กำลังทำอะไรอยู่ ได้เวลาทดสอบสิ่งประดิษฐ์ของปู่แล้ว รังสีขยายส่วน มันได้ผล แต่มันใหญ่เกินไปอะ เราต้องทำให้เล็กลงนิดนึง โอ้ไม่นะ ตอนนี้มันเล็กเกินไปแล้ว ทำงานสิ ต้องแบบนี้ ใหญ่ยังไงก็ดีกว่าเล็กอยู่ดีล่ะ ใช่แล้ว แต่แบบนี้มันตอกไม่ได้ เราต้องใช้ค้อน ระวังนะ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็เทมันลงกระทะได้ โอ้ใช่แล้วมันได้ผล พลังสูงสุดเลย นี่อย่ามองนะ ต้องเจ็บแน่ๆฉันมีแม่พิมพ์ของตัวเองเหมือนกัน ก่อนอื่นต้องทาด้วยน้ำมัน ใช้แค่สองสามหยดเท่านั้น จากนั้นก็ใช้แปรงเกลี่ยให้ทั่ว แบบนี้เยี่ยมมากเลย จากนั้นตอกไข่ใส่แม่พิมพ์แต่ละอัน ง่ายมาก กระทะเหรอ เฮ้ยจำเจเกินไป ฉันจะใช้หม้อ
Oh, man!
วางแม่พิมพ์ลงไป แล้วก็เริ่มทำอาหารได้ ดีนะที่ฉันมีที่จับเวลาแบบพิเศษด้วย แถมยังมีสไตล์และสวยงามมาก เวลากำลังเดินแล้ว
Oh, man!
โอ้ได้เวลาแล้วล่ะ เอามันออกมาได้ ฉันคิดว่ามันสุกกำลังดีเลย ออกมาจากแม่พิมพ์ สวยจริงๆ ไม่ต้องตบมือหรอก ฉันรู้มันเยี่ยมมาก อะโวคาโดเข้ากันได้ดีกับไข่มากเลยนะ เอาเม็ดออก และทำเนื้ออะโวคาโดให้เข้มข้นเข้ากัน ตอนนี้ฉันต้องการขนมปัง และทาด้วยอะโวคาโดบด แบบนี้แหละ มันออกมาเจ๋งมากเลย และตรงกลางจะเป็นไข่ ตกแต่งด้วยผักชีเล็กน้อย และนี่คือแซนด์วิชไข่ละ น่ากินมาก
Aw, forget it.
แปลกมากต่างหากละ ส่วนไข่ยักษ์ของปู่พร้อมแล้ว ใส่ลงจานเลย ดูเหมือนว่ายังขาดซอสมะเขือเทศอยู่นะ ปู่จะราดให้ทั่วไข่เลย แบบนี้ที่ปู่ต้องการ
Yes!
กระต่ายของพี่ก็พร้อมเหมือนกัน จะใส่มันในจาน เคทเธอพร้อมหรือยัง อ๋อเป็นตัวเลือกที่แตกต่างกันมากกันเลย หนูจะเริ่มจากจานที่น่ารักที่สุด มาลองกัน อืม อร่อยจังเลยอ่ะ หนูชอบนะ
Cool!
แล้วใครคือคนต่อไป งั้นเป็นแซนด์วิชอันนี้แหละ อืม ไข่ดูปกติดีนะ แล้ว ส่วนที่เหลือล่ะ
Okay.
มาลองกัน ไม่อะ หนูไม่ชอบอะโวคาโดเลย แซนด์วิชนี่แย่มากเลยอะ
What?
โอ้โห ไข่ใหญ่จัง เอาล่ะ มาลองกัน มันแปลกๆนะ โอ้ ไม่ หนูไม่ชอบมัน ทุกจานในนี้ กระต่ายเป็นผู้ชนะ ยินดีด้วยค่ะพี่สาว เย้ ฉันชนะแล้ว ขอบคุณนะเคทคนอื่นก็อิจฉาไปเถอะ
Amen.
พวกเธอชอบจานของเราวันนี้ไหม ต่อจากนี้ยิ่งอร่อยกว่านี้อีกนะ คอยดูต่อไป challenge ของเราเลยที่ช่องนี้